ชิดแล้วชิดผมแล้ว
รถ รถ
Enemy มา
เจ็บเจ็บ
ก็ทูกายอยู่แล้วมันเหลือแค่สองตัว เว้ยเว้ย
ก็เพื่อนเพื่อนมัน
มาร์ค
Mark มาฟาว
ฝั่งโน้นเหรอ เฮ้ยฝั่งนี้ว้าว
ตรงไหนพี่ต้อม
มักพี่มักสี่มักสี่มักสี่
In house in house.
ตรงไหนชั้นไหนพี่ต้อม
ชั้นสองหน้าต่าง
Bomb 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 bomb.
หมดตี คนไทยด้วยพี่ต้อม โอ้วงหนีพี่ต้อม